ขี้ลายแล้ววะ ต้มต้มก้อนครับต้มก้อน ไปต้มสักน้อยก่อน <coughs> สักน้อย ถึงจะใสครับ เลิกงานมาเมื่อย
เอาครับเอาครับ เออ น้ำลำไยครับ
น้ำลำไย
น้ำลำไย เปิ่นไปให้กินเหล้าครับตอนนี้กินน้ำลำไยเอาครับ อ่ะตอนนี้ต้มอยู่นะครับเนาะรอไว้ก่อน
ครับผม
ครับ ตอนนี้ระวังรอก่อน วัตถุดิบหลายอย่างเนาะครับ
จะมี
สมุนไพรอย่าง อันนี้อย่างครับ
หอมแดง หอมแดงครับ
อ่า
ใบมะกรูด
มีใบมะกรูดอ่า
ตะไคร้ แล้วก็ อย่างเขา
ใบอย่างครับเนี่ย
ใบไผ่ตูไผ่ตูเล่าไผ่ตูเล่าอันนี้พริกแกงครับ
อ่า พริกแกงอันนี้
ครับ
ซื้อมาเนาะครับ
บ่มีเวลาต่ำครับต้องพริก
จีฮีดโอ้โหนี่ทีเด็ดครับเนี่ย
อ่าที่อ่าที่ ตัวสำคัญเลยครับที่เด็ด
โอ้
ไข่ทุกตัวครับคุณ ครับผม โอเค
เดือดบดๆแล้วครับ ตอนนี้
หลังจากเขาต้ม ต้มน้ำใบดอกมาแล้วเนาะ เอาต้มสักพักหนึ่งแล้วครับ โอเคแล้ว
หอมสุยครับ
ก็จะมี
มาวัตถุดิบครับ
ก็จะมีปลาแดกปลา
ปลาแดกโอ้โหเพิ่งเอามาตะกี้ครับ
ปลาร้า กะพริกแกง อันนี้ก็เกลือครับ
ครับ
อันนี้ผงนัวผงนัวผงนัวใส่
ผงนัวขาดไม่ได้ครับผงนี้
ครับผม
ยังไงต่อครับ
ต่อไปเขาก็จะเป็นการต้มน้ำนะครับต้มต้มแกงนะครับต่อไปจะเป็นครับผมครับ
เริ่มเลยเนาะครับเนาะ ครับไปดูกันครับ
เขาเริ่มสิต้มแล้วครับ เดี๋ยว น้ำใส่น้ำน้ำก็ต้องใส่หลาย น้ำก็ต้องใส่หลายครับ ใส่จาก แต่แต่ปริมาณที่เขา
เอาสิเฮ็ด
กะเอากะเอาครับกะเอากะเอา
อ๋อ เชฟดิสครับมื้อนี้เชฟดิสจัดให้ครับ
ประมาณ ครับบัดที่นี่ก็พ่อน้ำเดือดแล้วนะครับเนาะเขาก็ใส่พริกแกงลงไป ครับผม ครับ
ไปต่อครับ
ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายใครมักบ่เผ็ดก็อย่าใส่หลาย
อืม
ต่อไปก็นี่ครับ
นอนะครับ
หน่อส้ม หน่อส้ม <laughs> ครับผมใส่ลงไป
ครับต่อไปครับ
ต่อไปกันนี่ครับ
ปลาแดก หอมแดง
หอมแดงลงไป
ใส่ลงไปครับ
หอมตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปครับ <coughs> ใส่ลงไป เครื่องปรุงเขาก็มีนี่ครับ เกลือ อันนี้เขาห้องว่าผงนัว ใกล้สิหมดละ
โอ้เกือบหมดแล้วครับ
<laughs> ผงนัวครับ
แสดงว่ามักแขนขนาดครับนี่
อืมมากันขนาดเนาะ ผงนัวใส่สักน้อยบ่ต้องใส่หลายครับ แล้วก็นี่ครับ ขาดบ่ได้เลย ปลาแดกครับ
อ้าวพอ
ปลาแดก เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยว มันใกล้พวกนี้มันสุกแล้วเฮาค่อยมาใส่ จิ้งหรีดนะครับเนาะ จิ้งหรีดกับผัก ใบตูนี่คืออันสุดท้ายครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับเนาะถึงมาปรุงกันบัดนี้ เครื่องปรุงกับเกลือครับ เกลือสักน้อยหนึ่งเกลือสมุทร เกลือทะเลมันบ่ค่อยเค็มเหมือนใส่น้อยน้อยนึงครับ ต่อไปก็เป็น นี่ปลาแดกครับปลาแดก ปลาแดกต่อไป พอ
เบิดเลยเบิดเลย
ไปเลย
เบิดเลย
อ่ะเปิดกับเปิด
เอ้ย ใส่หนักแสบหนักครับ
<laughs> แล้วก็ผงนัวครับผงนัวสักน้อย
ตรงนี้ใส่หนักบดีครับ
ผงนัวสักน้อยหนึ่งครับ อ่ะ
ได้ต่อครับเชฟ
แต่ที่นี่ก็รอสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยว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 เขากะเดี๋ยวเขาก็สิเอาไอ้จิ้งหรีดนี่ลงครับต่อไปก็เอาจิ้งหรีดลงเอาผัก
รอจังน้อยเนาะ
เอาผักอีตูลง ก็ถือว่าเป็นเสร็จแล้วครับ อ่ะ แล้วที่นี่หน่อไม้เขาก็สุกแล้วนะครับเนาะ นี่เขาใส่จิ้งหรีดครับจิ้งหรีดนี่มันหนึ่งมาแล้วครับมันมันมันสุกแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันสุกแล้วครับทีนี้เขาก็ใส่จิ้งหรีดลงไป แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆครับ ประมาณสัก สิบนาทีมาเจอกันครับ อ่าตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเนาะเอาที่นี่ ขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ใส่ผักอีตู ภาคเหนือเขาเอิ้นหยัง
กอมก่อครับ
ผักกำก่อ <laughs> ผักกำก่อนี่ผักกำก่อครับ
เออภาคเหนือห้องภาคกอมก่อ
ใส่ลงไป ใส่ลงไป เขาก็ปิดไฟเลยครับเดี๋ยว มันก็จะหอม ใส่หมด
ใบหอมครับนี่ คนจังหน่อยครับ อ่ะกินแห้งกันนะครับตอนนี้
กินยัง
กินหนอส้มครับตอนนี้ <laughs> กินหนอส้มแห้งกันนะครับ
อืม โอเค
ปิดแก๊สเลยครับ
ครับ
โอเคครับ
ชิมพอแล้วเชฟ
ชิมเบิงชิมเบิงชิมเบิง
เนี่ย
ปิดแก๊สแล้วก็ชิม เอา เป็นยังไงครับเชฟ
อืม ได้ แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีล้ำแต่แต่ ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวไปพอกันอยู่หน้าโต๊ะครับ
ครับผม
ครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ตัก แกงเลยนะครับเนาะ สุกแล้วห่อนขนาดครับตอนนี้ จากเชฟดิสครับ เขาก็จะไปลองจิ้มกันพอเนาะจะเป็นจะได้ นี่ครับโอ้โห อยากจะเอ่ยเลยครับ มันตึกสับ นอขนาดนักเดี๋ยวนี้ นี่ครับ อัดไปก่อน พอก่อนนะครับเนาะเอามาอีกก่อนก็เหลือไว้สักหน่อยเอาแป้งเจือสักหน่อยครับ เอาครับ เดี๋ยวไป ปักกันที่โต๊ะเลยนะครับเนาะ เอาละครับตอนนี้มาแล้วครับของกินหลายอย่างเต็มโต๊ะครับผม แกงหน่อส้มเขาก็มาละเดี๋ยวจีหีดก็มีครับจีหีดที่เอาใส่นี่นะครับเอามาทอด น้ำพริกตาแดงก็มีครับโอ้จากเจียงไฮ้ครับน้ำพริกตาแดงนี่ ปลาสลิดก็มีครับดอกจิ้นส้มว่ะโอ้ชลบุรีก็มีจิ้นส้มดอก ยำหน่อส้มก็มีครับ ยำหน่อส้มอ่ะหน่อต้มกะไม่ใช่หน่อส้มอย่างเนี้ยใส่น้ำปูโอ้เหมาะ นะครับเอาครับตอนนี้ เชฟดิสก็จะขอกินน้ำลำไยสักหน่อยว่ะ เพื่อจะกินข้าวล้ำกับแกว่านะ อ่ะเออ
โอ้
โอ้หัวใจ
ฝาฝาบ่เปิด
ฝาไม่ได้เปิดครับโอ้ตายอ่ะ <laughs> อ่ะเอาแก้มสักหน่อยครับ
ครับ
เชฟ เป็นยังไงจ้ะ
ไหน จะล้ำแตกอ่ะ
อืม ป๊าดล้ำก็
อืม
ล้ำแต้ๆครับโอ้โห
เยี่ยม
เอาแล้วครับมากินด้วยกันครับเลยวันนี้ คลิปหน้าอาจจะมีของกินอะไรอร่อยๆครับเดี๋ยวจะลงให้พอเห็นนะครับเนาะ อย่างไรก็ฝากติดตามเชฟดิสนะครับเนี่ย
ครับผม
นี่พอสมหน้าเชฟดิสครับ
ครับ
แกกำลังทำคลิปนั่นแหละครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ